หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือการเปิดปิด นะฮะเครื่อง นะครับ ก็ ปุ่มเปิดอยู่ทางด้านนี้นะครับ วิธีการเปิดก็คือใช้นิ้ว กดค้างไว้นะครับ เครื่องก็จะ <coughs> บูตเหมือนกับเข้าสู่หน้าจอคล้ายๆกับเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ นะมันก็จะนะครับ เครื่องนี้มี error นิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะเข้ามาสู่หน้า main menu หน้าแรกหน้านี้นะครับ ทีนี้วิธีการปิดก็ทำตรงกันข้ามครับคือกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะปิดไป อันนี้ก็เป็นการเปิดปิดเครื่องนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนนะครับหน้าจอนะครับ การปรับเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลมันก็จะมีนะครับหลายหลายหน้านะครับ มีวิธีการก็คือมีปุ่ม page อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ปุ่ม page ก็คือที่แปลว่าหน้านะครับ แล้วก็ปุ่ม quit quit ที่แปลว่าออกนะครับ เนี่ยก็คือกดปุ่ม page มันก็จะเลื่อนไปทีละหน้า จะเห็นว่ามันจะมีเขียนไว้ว่าที่ด้านบนนะครับว่าเป็นหน้าอะไรนะครับ เป็นหน้า Trip Computer เป็นหน้า Track นะครับ เป็นหน้า Satellite นะครับ แล้วก็ Main Menu จำนวนหน้านี่ขึ้นอยู่กับการตั้งนะครับ ว่าใครจะตั้งเปิดปิดหน้า ในการแสดงผลนะมากน้อยแค่ไหน แต่หน้าที่จำเป็นที่สุดก็จะมีหน้า Main Menu นะครับ หน้า Map นะครับ แล้วก็ Trip Computer แล้วก็หน้า Track แล้วก็หน้า Satellite นะครับ ซึ่งเป็นหน้าแรกที่เราจะเปิดขึ้นมา เพื่อจะดูว่าเมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนมาที่หน้านี้เสมอนะครับ เพื่อมาดูว่าตอนนี้เครื่องเนี่ยรับสัญญาณได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว นะครับ เมื่อตรวจสอบเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลข ที่ใช้ชี้ตรงนี้ไหมครับว่าว่ามันมีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็จะอยู่ด้านบน ตอนนี้ก็จะบวกลบห้าเมตร นะครับ แล้วก็จะบอกค่าพิกัดนะครับ การแสดงผลค่าพิกัดสามารถจะแสดงได้ทั้งพิกัดภูมิศาสตร์แล้วก็พิกัด ที่เป็นพิกัดกริด ยู ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในเรื่องวิธีการตั้งค่าที่หลังต่อไป สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ต่อไปก็คือเรื่องของการที่เราจะนะครับควบคุมการแสดงผล นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้ในสนามเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ที่หน้าที่เรียกว่าหน้า map นะครับ เราก็กดปุ่ม page ไปที่หน้า map ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่หน้า map ทีนี้เมื่อเราอยู่หน้านี้เราจะเห็นว่าเราจะเห็นปุ่มสามเหลี่ยมสีดำๆนี่ไหมครับ ก็คือปุ่มที่แสดงว่าตอนนี้ตำแหน่งเราอยู่ที่ไหนในแผนที่หรือใน map ทีนี้เราสามารถที่จะควบคุมการแสดงผลของทั้ง map ได้โดยการที่เราจะ zoom in หรือ zoom out นะครับ สังเกตว่าถ้าเรากดปุ่มนี่ zoom in zoom out อยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะเกิดการ เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยิ่งถ้าเรา zoom out มาเรื่อยๆ นะครับ scale bar โดยสังเกตตัวเลข scale bar จะมีเลขนะฮะเพิ่มขึ้น นะครับ พอเรา zoom out มาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเห็นข้อมูลที่กว้างขึ้น นะครับ เห็นประเทศไทยมากขึ้นนะฮะ เห็นทะเล เห็นอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะ zoom in นะครับ ก็ zoom in เข้าไป นะครับ ก็จะสังเกตเลข scale bar ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ scale bar เวลาใช้งานเวลาเดินทางเดินป่าหรือดูข้อมูลเนี่ยให้อยู่สักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ ที่ตรง scale bar ให้มันโชว์สัดส่วน ตรงประมาณเลข แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก็จะเป็น scale bar ที่ดีนะครับ อย่าเผลอนะครับไปปล่อย zoom in zoom out ซะเยอะเกินไป หรือว่า zoom in เยอะเกินไปก็บางทีอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการนำทางได้ ที่สำคัญอีกหนึ่งอีกอันหนึ่งในโหมดหน้านี้ที่มักจะเกิดปัญหาเสมอเลยก็คือเรื่องของการที่เผลอไปกดปุ่ม pan นะครับพอเราเลื่อนปุ่ม pan ก็คือปุ่มซ้ายขวาเนี่ย เราจะเห็นเห็นว่ามันจะมี cursor เลื่อนมาเห็นไหม cursor ตัวนี้นะครับเป็น pointer ดีกว่าใช้คำว่า pointer ตัวนี้มันจะชี้ว่ามันจะชี้ไปที่ว่าเราอยากจะไปที่ไหน เราอาจจะเอาตัว pointer นี้ไปชี้นะครับแล้วมันจะมีหน้าจอตรงนี้ขึ้นมาขาวๆไหมแสดงว่าตรงนี้เราอยู่ในโหมด pan บางครั้งเราเลื่อนไปหรือเราเดินไปจนมันตกตกขอบหน้าจอแสดงผลเนี่ยนะครับมันก็ทำให้บางทีเราไม่รู้เราอาจจะหลงแล้วเราไม่รู้จะอยู่ตรงไหนในแผนที่อันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เรานะหลงทางนะเพราะว่าเราคิดว่า GPS เสียถ้าเราไม่มีความเข้าใจที่แท้จริงนะครับวิธีการแก้ก็คือถ้ามีสังเกตตรงนี้คือถ้าเราอยู่ในโหมด pan ให้เรากดปุ่ม quit นะครับปุ๊บมันก็จะออกจากโหมด pan ก็จะไม่มีแถบนะคำอธิบายตรงแถวนี้นะครับเนี่ยถ้าเราขยับปุ๊บมันก็จะมีแถบขาวๆนี้ขึ้นมานี่ก็มันอยู่ในโหมด pan เพราะนั้นถ้าอยู่ในโหมด pan ก็ให้เราก็ quit ออกเสมอนะครับเพื่อไม่ให้อยู่ในโหมด pan โอเคนะครับอันนี้ก็หน้าจอนี้ก็จะมีเรื่องของ zoom in zoom out แล้วก็ pan นะครับก็แนะนำว่าให้ pan ให้ zoom in zoom out อยู่ระหว่างประมาณนะครับแปดสิบถึงร้อยในการเดินทาง แต่ถ้าอยากจะดูข้อมูลกว้างขวางขึ้นก็ zoom out อยากจะซูมเข้าไปดูรายละเอียดมากขึ้นก็ zoom in เข้าไปนะครับแล้วก็ให้ซูมกลับมาที่เดิมเวลาที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เพื่อจะได้ใช้ในการเดินนะครับ หรือนำทางต่างๆ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของนะครับ การที่เราจะทำการ setup หน้าจอหน้านี้ที่สำคัญเลยก็คือสิ่งที่เราต้องรู้จักนะครับก็คือนะครับ Setup Map เมนู Setup Map โดยการที่เมื่อเราอยู่หน้านะครับ Map แล้วเนี่ยนะครับนะให้เรากดปุ่มนะครับเมนูหนึ่งครั้งนะถ้ากดสองครั้งมันจะกลายไปเป็น main menu นะครับเห็นไหมฮะอ่าให้เราคลิกกลับมาเราต้องคลิกกลับไปหาหน้า Map อีกทีหนึ่งนะครับมันกดแค่ครั้งเดียวเพื่อจะเข้าสู่หน้านี้เพื่อ setup ค่าที่สำคัญคือเราจะ setup Map การ setup Map สิ่งที่เราจะ setup นะครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอนี้มันจะมีไอคอนเล็กๆที่อยู่ข้างบนเห็นไหมครับเวลาเราเลื่อนเวลาเราเลื่อนมันจะเลื่อนแบบนะครับไปหายังไอเมนูย่อยต่างๆ สิ่งเบื้องต้นที่แนะนำก็คือต้อง setup เป็นระหว่าง track up กับ not up นะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรลงมา แล้วเรากด enter ปั๊บ นะครับ มันจะมีบอกว่ามันจะเป็นแบบนะครับ North up หรือ track up นะครับ กดนะฮะกด enter ไปปุ๊บ มันจะมี north up กับ track up ให้เราเลือกเห็นไหมครับ ใช้ตอนไหนนะครับ ถ้าเดินป่าเดินทางให้ใช้ track up นะครับนะแล้วก็ถ้าจะใช้ในการที่แบบว่าหยุดเพื่อทำให้แผนที่เนี่ยมันไม่หมุนตามทิศทางที่เราเดินเนี่ย แล้วเพื่อจะให้ดูแผนที่เหมือนกับดูแผนที่ในกระดาษ ก็คือเอาทิศเหนืออยู่ด้านบนของหน้าจอเนี่ยนะครับ ให้เราใช้เลือกเป็น north up นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเราจะใช้ track up เพื่อเดินทางนะครับนะสำคัญทีนี้ตัวเลือกอีกตัวนึงที่สำคัญก็คือว่าตรงนี้ครับ below ตรงนี้ให้เซตเป็นนะฮะแปดร้อยไปเลย หมายความว่าถ้าเราถ้าเราใช้คล่องขึ้นเนี่ยเด็กหน่อยเราจะรู้ว่าเราอยากให้มัน track up หรือ north up ตอนที่เราซูมเข้าไปที่สเกลเท่าไหร่นะแนะนำว่าตอนเบื้องต้นนี่ขอให้เอาไปที่ แปดร้อย ไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่ายังไงมันก็เป็น track up เสมอแล้วอยากจะ north up ก็ค่อยมาเปลี่ยนด้วยด้วยตัวเองนะครับ ไม่งั้นมันจะหมุนไปหมุนมาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันตกลงมันยังไงนะครับ ส่วนเมนูอื่นนี่ก็ไม่ได้อธิบายเลยแหละนะครับ